ขอกราบเรียนทุกท่าน ผู้ติดตามผลงานหลานขอน้อมขมาต่อ หมอลำใจเกินร้อยมาละเด้อแม่พอสนองคุณผู้อาจารย์ ศรัทธาเจ้าผู้สุคน เป็นพระคุณลื่นล้นได้มาเพิ่งใบบุญพวกลูกหลานเจ้าคณะสิบ่ลืมพระคุณทาน ขอบพระคุณกรรมการ การจัดงานในวันนี้ต้อนรับปีสมกับเป็นบุญใหญ่ พี่น้องมวกเหล็กพี่น้องสระบุรีเพิ่นได้เอาใจใส่คือจังพี่และน้องมาแล้วตั้งแต่นาน
ขอนำพาทุกท่านเข้าสู่การแสดง นำผลงานคารวะงานฉลองพระคุณท่าน และการโชว์ผ่านไปแล้ว พี่น้องเห็นความยิ่งใหญ่ แนวใดดีหาใส่พัฒนาต่อเนื่องบ่หยุดยั้งแต่ละปี ม่วนใดผิดในซอยสีเป็นแสงส่องได้มองเห็น ถือว่าเป็นพระคุณคำมาซอยเติมเสริมไว้ บัดนี้ฟังลำเลืองเป็นนิทานสานต่อ เตยสมคุณพ่อ เตยสมคุณแม่ แต่เที่ยงคืนจนสอดแจ้ง เตยลาแล้วจะคอยเมื่อ พี่น้อง
พี่น้องครับขออนุญาตประกาศยอดบริจาคบริวารกฐินที่พี่น้องได้ร่วมบุญร่วมกุศลกับลูกหลานหมอลำใจเกินร้อยด้านหน้าเวทีนะครับร่วมแล้วในจำนวนปัจจัย 22,240 บาทพี่น้องยกมืออนุโมทนาสาธุยกมือใส่หัวครับสาธุ ครับ พี่น้องอย่าลืมเด้อวันที่ 16 240 เลข3ตัวนั่นเอง
ว่าจังซั่นบ่
อาจจะได้คนได้แก้วกับโบจักคือกันครับขอให้พี่น้องโชคมาทำด้วยสุขภาพแข็งแรงครับขึ้นในลูกหลานชาวคณะหมอลำใจเกินร้อยขอน้อมเสนอลำเรื่องตะวันทั้งน้องขอนแก่นซึ่งเป็นคำขอของคณะเจ้าภาพไปเลือกฟังเรื่องห้อยพิศวาสอำนาจกามคุณหรือว่าถึงเรื่องถึงบทลายก็ต้องลายการแสดงเมื่อนี้หากผิดพลาดประการใดนั้นขออภัยพี่น้องลุงป้าผู้รับฟังให้พี่น้องมวลจนมาจบเรื่องสอดแจ้งเตยล่าแล้วจะค่อยหนีจากกันเด้อ